เดียไม่ได้ไปอบรมพึ่งตนเพื่อมาพึ่งตนเองคนเดียว แต่เดียไปอบรมพึ่งตนแล้วสิ่งที่เดียได้เป็นคำว่าพึ่งตนกลับมา เป็นอีกหนึ่งโลกใบใหม่ เป็นอีกหนึ่งสังคม เป็นอีกหนึ่งมุมใหม่ของเดียเองเหมือนกัน เดียนะคะอนุวรินทร์ โชติธรรม พึ่งตนรุ่นที่ 16 ค่ะ บ้านครูทุ่งสง
ก่อนหน้านั้นทำอะไรมาบ้างคะ
ก็เป็น jewelry designer ค่ะ แล้วก็ไปเรียนต่อเป็น gemologist ค่ะ ก่อนที่จะมาพึ่งตน เข้าพึ่งตนได้เพราะว่าอาจารย์นพมาศคดอุยเป็นพึ่งตนรุ่นที่ 6อะค่ะ แนะนำว่าถ้าเราอยากทำเกี่ยวกับเกษตรเชิงท่องเที่ยว เป็นเกษตรผสมผสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เราไม่มีความรู้เลย เรามีความรู้แต่จิวเวลรี่กับพลอยให้ลองมาศึกษาดูพอดีเขาเปิดพอดี แล้วก็อาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายอะไรเงี้ย ก็เลยลองสมัครดู